นี่ แซ่บ อืม น้ำตกข้นๆ เผ็ด หวานหวาน ส้ม ซอสพริก พริก น้ำปลา นี่ แซ่บ อืม อืม แคบหมูกรอบมาก น้อง แคบหมู อืม อืม มีเหลืองน้ำตก อืม แซ่บ มานะก๋วยเตี๋ยวเรือ อืม นี่ก็แคบหมู แบบ ใครมากินทานนี่ต้องสั่งแบบคนๆคือผมด้วยต้องแซ่บ ทำไมผมถึงมากินบ่อย แล้วก็ทำไมถึงว่าอร่อย ลูกชิ้นร้านเขาเป็นลูกชิ้นแชมป์ไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวทั่วไปก๋วยเตี๋ยวทั่วไปที่ร้านข้างทางแบบนี้เขาไม่เขาไม่ได้เอาลูกชิ้นแพงแบบนี้มาขาย ถ้วยละห้าสิบห้าบาท เผ็ดรสจัด อืม ลูกเจ้าของร้านมันห่วงให้ อืม อืม แบบ นี่อย่าง <laughs> ลูกมันงอแงแล้วโอ้ร้องทำไมลูกไปแล้วครับ